บทที่สิบเอ็ด คนที่สามก็มาจนได้ ไฮ เอ็น ซี ซองจดหมายที่เสนอให้ผมเซ็นสัญญากับค่ายพิลักษ์ ไปอยู่ที่บ้านของไบร์ทในวันที่อาการซึมเศร้าของเขากำเริบ กระตุ้นให้ผมอยากสืบหาความจริงว่าการเซ็นสัญญาของผมไปเกี่ยวข้องอะไรกับไบร์ท แต่ผมไม่อยากถามเขา เพราะรู้ว่าหมอนั่นไม่มีทางบอกความจริง และไม่รู้เป็นไง ผมก็ไม่นึกอยากจะไปถามพี่สนั่นผู้จัดการของไบร์ทด้วยเพราะผมรู้สึกไม่ค่อยถูกชะตากับเขาสักเท่าไหร่ พี่สนั่นกับไบร์ทเองก็ ดูเหมือนจะไม่ค่อยลงรอยกันอยู่เนืองๆ สังเกตง่ายๆก็คือ เขาไม่เคยชวนพี่สนั่นมาร่วมงานสังสรรค์ส่วนตัวเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทั้งๆที่ไบร์ทก็จัดงานสังสรรค์เกือบตลอดเวลา ดังนั้นการที่เขาไม่ชวนเลยจึงเป็นเรื่องค่อนข้างประหลาด ก็บอกแล้วว่าเขาไม่เซ็น พูดภาษามนุษย์ไม่เข้าใจกันหรือไงวะเสียงไบร์ท ดังขึ้นมาจากข้างโรงถ่ายทำละครที่พวกเรามาทำงานกันวันนี้พอผมเห็นว่าคนที่ไปพูดด้วยคือผู้จัดการของเขาผมก็ทำท่าทีเดินเลี่ยงไปอีกทางจนกระทั่งพี่สนั่นพูดชื่อผมขึ้นมา ถ้านายทำให้แดนดินเซ็นสัญญาเล่นละครเรื่องนี้ไม่ได้พี่ลักษ์ก็จะไม่ต่อสัญญากับนายอีกเพราะเขาต้องการที่จะโปรโมทนักแสดงคู่ใหม่แต่พี่ลักษ์ชอบโหงวเฮ้งของแดนเขาถึงอยากปั้นแดนก่อนนายยังมีสัญญากับพี่ลักษ์อีกเกือบปีถ้านายไม่ได้เล่นละครเรื่องนี้นายก็จะว่างงานไปอีกเป็นปีถึงป่านนั้นบรรดาแฟนคลับเขาก็ลืมนายกันไปหมดแล้ว นั่นก็เป็นหน้าที่เฮียหางานน่ะ ทำไม่เป็นแล้วหรือไง หรือถ้ากลัวว่าผมไม่มีงานแล้วเฮียจะไม่มีค่าหัวคิว ก็ไปเกาะนักแสดงคนอื่นใช้วิธีสกปรกของเฮียน่ะ ใช้ได้ผลกับผมมาแล้วไม่ใช่เหรอ ไบร์ทดูดบุหรี่เข้าเต็มปอดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วบี้ลงบนถังขยะก่อนจะเดินหนีพี่สนั่นเข้ากองถ่ายไป ผมเดินหลบไปอีกทางเพราะรู้สึกผิดหน่อยๆที่แอบฟังพวกเขาคุยกัน แต่เริ่มปะติดปะต่อได้ว่าทำไมสัญญาของผมถึงไปอยู่กับไบร์ท อาทิตย์นั้นทั้งอาทิตย์เขาดูเงียบๆไป ไม่พูดมากเหมือนแต่ก่อน แล้วผมก็คอยเช็คว่าเมื่อไหร่ปรินเซสจะเขียนเรื่องของพวกเราลงนิยายของเธออีก เพราะไบร์ทชอบอ่านแล้วเอามาล้อผม แต่ปรากฏว่าปรินเซสเองก็ดูเงียบๆไปด้วยเหมือนกัน ราวกับเธอเองก็ยังไม่หายช็อกกับวันที่เธอเห็นไบร์ทนอนจมกองเลือดในวันนั้น ผมจึงตัดสินใจแวะเข้าไปเขียนคอมเมนต์ในนิยายของ Princess เป็นครั้งแรกเลิกดองได้แล้วคุณไรท์ถ้านิยายคุณเป็นไส้กรอกอีสานป่านนี้ก็เปรี้ยวจนกลิ่นเริ่มออกแล้ว ผมกดส่งข้อความแล้วกลับมานั่งเตรียมตัวถ่ายละครต่อ เย็นวันนั้นผมกลับมาเช็คนิยายของ Princess อีกที ปรากฏว่าข้อความทวงนิยายของผมได้ผลเกินคาด เพราะนิยายตอนใหม่โผล่ขึ้นมาอีกตอนหนึ่งทว่า ยายแม่มดได้แนะนำตัวละครใหม่เข้ามาในเรื่องด้วย ตอนที่สี่สิบ เกม ไบ เอ็น ซี เขียนโดยเจ้าหญิงแฟนฟิก ความสัมพันธ์ระหว่างผมกับแดนดินเป็นไปได้ด้วยดี พวกเราออกไปทำงานด้วยกัน และไม่เคยเอาเรื่องส่วนตัวไปปะปนกับงานเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทำให้ผมรู้ว่า แดนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่มากแค่ไหน ถึงอย่างนั้น ผมก็ยังรู้สึกมีบางสิ่งบางอย่างขาดหายไปในแววตาของแดน ผมรู้ว่าเขาชอบผู้หญิงไม่แพ้ผู้ชาย แดนมีเพื่อนร่วมงานผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาสนิทมากเป็นพิเศษ ชื่อว่าเบลล่า ตอนแรกๆผมก็รู้สึกอิจฉาเธอ เพราะแววตาที่แดนมองเธอ จะแตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นในบริษัท แต่พอแดนแนะนำเบลล่าให้ผมรู้จัก ผมก็เริ่มเข้าใจว่า ทำไมทั้งคู่ถึงได้สนิทสนมกัน เบลล่าเป็นผู้หญิงที่ชอบหากิจกรรมสนุกๆมาให้พวกเราทำ เธอเหมือนเด็กซนๆคนหนึ่ง ที่คอยหาเพื่อนเล่นอยู่ตลอดเวลา ความมีชีวิตชีวาของเธอ ทำให้ผมเลี่ยงสายตาออกจากเธอไม่ได้ ทุกครั้ง ที่ผมจ้องมองทั้งสองคนพูดคุยกัน ผมรู้สึกว่าผมเข้าไปอยู่ในโลกของพวกเขาด้วย เสียงหัวเราะของทั้งคู่ ปลุกเร้าความตื่นเต้นในชีวิตผม และทำให้ผมอยากเห็นพวกเขาอยู่ด้วยกันทุกวันทุกเวลา จะเป็นอย่างไรนะ ถ้าผมสามารถจับเธอมาเล่นเกมด้วยกันที่บ้านของเราได้ ผมแอบคิด และดูเหมือนสวรรค์จะตอบรับคำขอของผม แดนตื่นขึ้นแต่เช้า แล้วขับรถไปรับเบลล่ามาที่บ้านของเรา วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ และแดนไม่ได้มีแผนว่าจะออกไปไหน และผมเข้าใจว่าทำไม เบลล่ามาหาพวกเรา พร้อมด้วยไพ่เกมสำรับหนึ่งกับขวดเหล้าแชมเปญสองขวด เธอเปิดขวดแชมเปญขวดแรกหลังจากที่พวกเรากินอาหารกลางวันด้วยกันเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เธอจะประกาศกฎของเกมไพ่ที่เธอพกมาด้วย ทุกคนจะต้องวนหยิบไพ่คนละใบ และถ้าไพ่ใบไหนต้องการให้พวกเราทำอะไร พวกเราจะต้องทำตามนั้น เธอเอ่ยออกมาด้วยท่าทางกระตือรือร้นแกมเจ้าเล่ห์ แดนดินมองหน้าผม เหมือนรู้ความลับของเกมที่เธอเอามาให้พวกเราเล่นอยู่ก่อนแล้ว แต่ไม่ยอมบอกผม หญิงสาวยื่นแก้วแชมเปญให้พวกเรา แล้วสั่งให้พวกเราโอนน้อยออกกัน แดนเป็นคนแรกที่ต้องจับไพ่ ตามด้วยเบลล่า และผมเป็นคนสุดท้าย จูบปากทุกคนในกลุ่ม แดนอ่านคำสั่งจากไพ่ใบแรก ตาของผมเบิ่งกว้างขึ้นมาทันที เล่นเชี่ยอะไรวะเนี่ย เล่นด้วยดิ ผมคิดในใจ ลืมไปว่าผมก็เป็นผู้เล่นคนหนึ่งอยู่แล้ว แดนเริ่มจากการประกบปากกับผม เราจูบกันเป็นร้อยครั้ง บทลงโทษจากไพ่นี้ จึงเป็นเรื่องธรรมดาของพวกเรา แต่พอเขาจูบผมเสร็จ เขาก็หันไปทางเบลล่า เธอลุกขึ้นนั่งคุกเข่า เพื่อให้ลำตัวของเธอ สูงเทียบเท่ากับปากของแดนดิน แล้วขยับผายมือ เรียกให้เขาเข้าไปใกล้ๆเธอแดนทำตาม และก้มลงจูบปากหญิงสาวเบาๆ ไม่หนักหน่วงเหมือนจูบกับผม ใบหน้าของทั้งคู่ เปลี่ยนสีในทันที รวมทั้งผมด้วยแต่ไม่ใช่เพราะความหึงหวง ผมตื่นเต้น หลังจากนั้นก็ถึงตาเบลล่าจับไพ่ เลียจุกนมคนนั่งทางด้านขวามือ เพื่อนสาวของพวกเราอ่าน และคนที่อยู่ทางด้านขวามือของเธอก็คือผม อนุญาตไหม เบลล่าถามผมเบาๆผมขยับตัวเข้าใกล้เธอเป็นคำตอบ ไม่ลืมหันไปมองแดน เพื่อดูว่าเขาจะโกรธผมไหมที่ผมไม่แสดงอาการขัดขืนคำสั่งของไพ่ใบนั้น แดนยิ้มออกมาเป็นใบเบิกทางให้ผมแกะกระดุมเสื้อเชิ้ตออกและเปิดเสื้อด้านหนึ่งให้เบลล่าขดริมฝีปากลงบนเรือนร่างของผม ผมหลับตาแสดงอาการจักจี้เล็กๆทำให้พวกเราสามคนหัวเราะออกมาพร้อมกัน ไม่รู้ทำไม ผมรู้สึกว่าห้องนอนของพวกเราสว่างไสวมากเป็นพิเศษในวันนี้ และแล้วก็ถึงตาผมเป็นคนจับไพ่บ้าง จูบแก้มก้น คนที่อยู่ทางด้านซ้ายผมอ่านออกเสียงเบา รู้สึกว่าเลือดของผมตกลงไปอยู่ที่ไอ้ก้านยาวในทันที